จะเป็นการทดสอบ การใช้ปากกา Griffin นะฮะในการเขียนนะฮะ เราลองใช้แอป ดูนะฮะ อันนี้ดูการจิ้มเหมือนจิ้มก็ไม่เหมือนมาก ก็ ใช้ได้จิ้มแตะเบาๆก็ใช้ก็เปิดได้นะฮะ ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้แบบว่าต้องออกแรงหนักหน่วงอะไร สัมผัสที่ได้ดีทีเดียวนะฮะถูไปถูมานะฮะปกติ ค่อนข้างใช้ได้ นะฮะ ลองใช้กับแอปดู Pen Ultimate ดูนะฮะ ดูโน้ตนะฮะ จิ้ม ลองเขียนลองลากเบาๆนะฮะ สังเกต เขียนได้ดีทีเดียวนะฮะเบาๆก็ติดไวนะฮะ เคลียร์เพจ ลองเขียนดูนะฮะเป็นตัวหนังสือ ค่อนข้างดีนะฮะตอบสนองค่อนข้างดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะฮะ วาดรูปก็ดีนะฮะ ใช้ได้ นะฮะ ก็ใครสนใจตัวนี้นะฮะก็ลองดูได้นะฮะ ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวเทียบกับตัวปากกาตัวอื่นๆนะครับ